โรงเรียนบ้านปราสาท อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 คำขวัญประจำโรงเรียน กิจกรรมเด่นเน้นคุณธรรม วัฒนธรรมล้ำค่า ปรัชญาประจำโรงเรียน การศึกษาคือการพัฒนาชีวิต ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสุพิชาไพศาลสุวรรณ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางพรพิมานแก้วธรรม โรงเรียนบ้านปราสาท เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 347 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 23 คน โรงเรียนบ้านปราสาท มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถ และมีคุณธรรม อีกทั้งยังมุ่งส่งเสริมผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจ ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านปราสาท เป็นที่ประจักษ์ทางด้านวิชาการ ด้านศิลปะ ด้านกีฬา และด้านอาชีพ เป็นต้น คณะผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล เพื่อนักเรียนโรงเรียนบ้านปราสาท จัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อเป็นการสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียน อาทิเช่น โครงการทัศนศึกษานอกสถานที่ของนักเรียน โครงการค่ายวิชาการ โครงการส่งเสริมอาชีพ เป็นต้น ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนบ้านปราสาท มีอาคารเรียน 4 หลัง อาคารอเนกประสงค์ โรงอาหาร สนาม BBL ห้องดนตรี ห้องนาฏศิลป์ ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ที่นักเรียนสามารถเรียนรู้และใช้วัสดุอุปกรณ์ได้จริง อีกทั้งยังมีห้องอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ที่ได้รับการสนับสนุนจากกสทช.เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และสืบค้นข้อมูลต่างๆ ได้ทุกเมื่อ ผลงานของนักเรียนซึ่งเป็นที่ประจักษ์ตั้งแต่ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด จนถึงระดับชาติ เช่น 1. รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 เนื่องในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 2. รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 3. รางวัลเหรียญทอง การประกวดแปรรูปอาหาร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 4. รางวัลเหรียญทอง การวาดรูปด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 5. รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 6. รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอล ประเภทหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ระดับจังหวัดศรีสะเกษ ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติ เข้าร่วมแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม เนื่องในงานวันนักประดิษฐ์แห่งชาติ ในโครงการ Thailand New Gen Inventor Award 2021 จำนวน 3 โครงงาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสุพิชาไพศาลสุวรรณ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปราสาท โรงเรียนบ้านปราสาทตั้งอยู่ในตำบลปราสาทของเรานะคะ โรงเรียนบ้านปราสาทเป็นโรงเรียนดีประจำตำบล เป็นโรงเรียนดีมีคุณภาพ ซึ่งมุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีทั้งความรู้ความสามารถ และมีคุณธรรมค่ะ วันนี้คุณครูขอเชิญชวนนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ให้ไปเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่โรงเรียนบ้านปราสาท ซึ่งถ้านักเรียนไปเรียนที่โรงเรียนบ้านปราสาทแล้ว นักเรียนจะไม่ต้องเดินทางไกล ซึ่งไม่มีความปลอดภัยและก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองด้วย นอกจากนี้นักเรียนยังได้รับจัดสรรสวัสดิการต่างๆ จากโรงเรียนดังนี้นะคะ 1 ก็คือได้รับจัดสรรอุปกรณ์การเรียน 2 ได้รับจัดสรรเครื่องแต่งกายชุดนักเรียน 3 ได้รับจัดสรรหนังสือเรียน 4 ได้ไปทัศนศึกษา 5 ได้รับกระเป๋าของโรงเรียน 6 ได้รับแจกชุดกีฬาของโรงเรียน 7 โรงเรียนมีรถรับส่งนักเรียน 8 นักเรียนได้ทานอาหารกลางวันฟรี และเมื่อนักเรียนเรียนจบชั้นม.3 ที่โรงเรียนบ้านปราสาทแล้ว นักเรียนสามารถเลือกเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น โดยทางเรียนบ้านปราสาทได้ทำ MOU ร่วมกับสถานศึกษาทั้งในสายอาชีพและสายสามัญเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนอย่างเต็มที่ สุดท้ายนี้นะผอ.ขอเชิญชวนนักเรียนที่น่ารักทุกคนไปเรียนต่อที่โรงเรียนบ้านปราสาทของเรา ซึ่งผอ.หวังว่าเราจะได้พบกันในวันเปิดเทอมนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงแก้วตาอินหอม ชื่อเล่นชื่อฟิล์ม เป็นคณะกรรมการประธานนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2563 ของโรงเรียนบ้านปราสาท พี่ขอเชิญชวนให้น้องๆ เข้ามาศึกษาต่อในโรงเรียนบ้านปราสาท เพราะโรงเรียนบ้านปราสาทเป็นโรงเรียนดีประจำตำบลและอยู่ใกล้บ้าน เมื่อน้องๆ เข้ามาศึกษาต่อในโรงเรียนบ้านปราสาท น้องๆ จะได้รับสวัสดิการต่างๆ อาทิเช่น รถรับส่งนักเรียน เครื่องแบบนักเรียน อาหารกลางวัน และอุปกรณ์การเรียน นอกจากนี้โรงเรียนบ้านปราสาทยังมีอาคารสถานที่ห้องปฏิบัติการต่างๆ และคณะครูบุคลากร พร้อมพัฒนาและให้ความรู้แก่น้องๆ ดังนั้นพี่จึงขอเชิญชวนให้น้องๆ เข้ามาศึกษาต่อในโรงเรียนบ้านปราสาทประจำปีการศึกษา 2564 แล้วพบกันค่ะ
โรงเรียนบ้านปราสาทเรานี้นา มีเอกลักษณ์โดดเด่น เป็น ราศีนะ เอ่ยวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี ชุมชนเรานี้ วิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง คุณธรรมล้อมหล่อเลี้ ยง คงคู่คู่ขัน โจรมามวดเส้นโดนตา ปราสาทตะแลงเรารักศรัทธาบรรพบุรุษยายตา สร้างมา แต่โบ ราณ ชาวไทยเขมรอำเภอขุขันธ์สมัครสมานสามัคคีปรองดองร่มเย็นเป็นสุขสันต์ น้ำใจไมตรีช่วยเหลือกันชุมชนเรานั้น มันคง ยั่งยืน โรงเรียนบ้านปราสาท อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รักห่วงแหนประเทศ ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน เรียนรู้คู่คุณธรรม ตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีส่วนร่วมไม่บ่ายเบี่ยง ในการจัดการศึกษา ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยครูมืออาชีพนำพา ด้วยเรารักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ไทยเนย เรารักความซื่อสัตย์ยุติธรรม นำพาประเทศชาติมั่นคงอยู่ได้ทุจริตคอร์รัปชันนั้นเป็นภัยอันตรายต่อชาติบ้านเมือง เป็นภัยอันตรายต่อ ชาติบ้านเมือง โรงเรียนบ้านปราสาทสมอังวร ขจัดคอรับชันแจงจอลประเทศเจียดรุ่งเรือง รักหวงแหนชาติบ้านเมือง ให้เปี่ยมล้นด้วยคนดี รักหวงแหนชาติบ้านเมือง ให้เปี่ยมล้นด้วยคนดี